ฮัลโหล ผมอาจจะ <laughs> ดูแปลกๆหน่อยเพราะมัดผมนอน อยากให้ผมมันลอนไง ก็เลยแบบมัดผมนอนใช้แบบครีมดัดลอน ใส่ แล้วก็มัดผมไว้ข้างหลัง ยังไม่รู้เลยว่าจะออกเป็นยังไง แต่ว่า ตอนนี้ต้องรีบแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าเพื่อนอยู่ <laughs> มอกันหมดแล้ว วันนี้นะคะ คือจะมีแผนอย่างเดียวเลยคือไปถ่ายรูปรวมที่มอ แค่นั้นเลยจริงๆ แล้วก็พบปะเพื่อนใดๆ คิดว่าอาจจะแต่งหน้าแบบเดิม ผมนี่ต้องลุ้นกันนิดหน่อยเพราะว่ามัดมาตั้งแต่เมื่อคืนละ มัดแล้วเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนเพราะว่าอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะต้องลองปล่อยผมก่อนเพราะตอนนี้ ผมพะรุงพะรังมาก มันจะเป็นแบบไหนวะ เสกโลโซ <laughs> โอเคไม่เป็นไร มันดีนะมันดี ฉันชอบผมหลอนของตัวเอง แต่ว่า มันต้องเป็นทรงอีกนิดนึง เมื่อคืนน่ะงงมาก อยู่ๆตัวเองก็ลุกขึ้นมาเปิดแอร์ทั้งๆที่โคตรหนาว ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> แล้วเป็นอย่างเงี้ยบ่อย ไม่ก็ไม่เชิงบ่อยก็แบบ 2-3 ครั้ง แต่ไม่รู้ไงว่าทำไมเพราะเชียงใหม่อะมันหนาวใช่ปะ กูก็ไม่รู้ว่ากูเปิดแอร์ทำไม เพราะกูไม่ชอบเปิดแอร์ แต่อยู่ก็ลุกขึ้นไปเปิดแอร์ตอนกลางคืนเฉยเลย ตอนเช้าก็แบบเออกูเปิดแอร์เหรอ งงชีวิต อันนี้ใส่มอยไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกันแตก เพื่อนอะจ้างช่างแต่งหน้าเว้ย แล้วกูถามว่า แล้วมึงแต่งหน้ากี่โมงพรุ่งนี้ ตี 3คุณพระ โอ้ my god ไม่สามารถมีอารมณ์จะตื่นขนาดนั้นจริงๆเอ้ย ยอมใจอะคนที่ตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำได้ไงวะมันมีหนึ่งเหตุผลที่ ต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเว้ย มีคำคำนึงบอกว่าไม่มีหรอกผู้หญิงที่ไม่สวย มีแต่ผู้หญิงที่ขี้เกียจ กูแบบ <gasps> ด่ากูเลยขนาดนี้ก็ ลุกขึ้นมา <laughs> ทาสกินแคร์เลยเมื่อคืน แล้วเราจะเหมือนเดิมคือ ติดต่างหู เผื่อใครไม่รู้นะคะ เราเป็นคนไม่เจาะหู เคยเจาะแล้วมันแบบ มันเป็นหนองแล้วตอนนั้นเด็กด้วยก็ดูแลไม่ดีแล้วก็แบบตันไปซะ เสียดายอะเจาะหลายรอบมากเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ตันอยู่ดี เมื่อคืนไปเจอเพื่อนใช่ปะ อยู่ๆเพื่อนก็ขึ้นประเด็นมาว่า มึงกูแทงแล้วแหละ กูแบบ ฮะ คืออยู่ๆมันก็อย่างนี้เว้ย คือเพื่อนคนนี้นางเป็นคนที่ เหมือนกับว่ามดลูกอะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ว่า <laughs> มึงขึ้นประเด็นมาอย่างนี้กูก็ตกใจว่าวะหลานกูทั้งคนน่ะ แต่ว่ามันคือมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมชาติอะก็คือ เหมือนกับว่านางบอกว่าลูกอะไม่ก่ออะไรอย่างนี้ แต่ว่าอยู่ๆก็ลงส้วมคือนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางท้อง แล้วอยู่ก็แบบ พรวดไปเลย แล้วแบบแค่2 เดือนอะแบบกูแบบโอ้ my god คือมันชิลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ใช่เรื่องสามัญนะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกว่าอ๋อเหรอ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นมันอะเข้าใจไหมมันก็ จะพูดว่าไงดี มันรู้ตัวอยู่แล้วว่ามดลูกไม่แข็งแรง รู้สึกนะ เดี๋ยวนี้แบบการมีลูกอะ เป็นความคิดที่ค่อนข้าง bad idea มากๆ กับการ มีลูกแล้วให้ลูกเกิดมาใน century นี้อะส่วนใหญ่คนรอบตัวนะ ไม่ค่อยมีลูกอะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาเป็นแบบ independent woman มากๆ คือมีผัวนะ แต่หมายถึงว่าแบบ ถามว่าอยากมีลูกไหม ไม่เอาอะ อะไรเงี้ย เงินเป็นปัจจัยหลักเลยนี่คิดว่า เพราะว่าการส่งลูกให้มีการศึกษาดีๆอะ มันใช้เงินเยอะนะเว้ย นั่นแหละ ถามกี่คนกี่คนก็บอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน ก็จริง ถามว่าเราอยากมีลูกไหมเราอยากมีนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ แต่หมายถึงว่าอยู่ๆก็นึกครึ้มขึ้นมาแบบว่า อุ๊ย ถ้ามีลูกกูจะไม่สอนลูกแบบนี้อะไรเงี้ย เจ้าเดิมนะคะ ลิป เมลมี มันน่ารักดีอะสีมันเป็นสีแดงแล้วแบบ แดง เนี่ย แดงแค่ไหน ดู แต่การที่เอาลิป แบบลิปกลอสมาปัดแก้มเนี้ย ต้องแบบทำความสะอาดดีๆเลยนะ ไม่งั้นแบบว่าอุดตันเวอร์ feel นี้ปะ feel เป็นภูมิแพ้ปะ ตอนนี้แห้งแล้วก็ติดด้วย Maybelline Maybelline อะสีเนี้ย สีที่มันดังๆอะที่เขาบอกว่าเป็นนูดนูดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย สีเบอร์120อะมันคือมันเป็นสีปากกูเลยอะคือทาไปก็ไม่รู้จะทาทำไมอะแต่ว่าก็ทาค่ะ ไม่รู้ว่าเขาให้ใส่ไหมแต่ใส่ไปก่อน คือมันเป็นการถ่ายรูปรวมอะเข็มเขิมฉันก็ไม่มีนะ อาจจะโดนไล่ออกก็ได้ เพราะว่ามีแต่คุยกับเสื้อนักเรียน แล้วก็เข็มขัดแค่นั้นเลย เข็มข้างในก็ไม่มี ถ่ายรูปอะมันถ่ายไกลๆเว้ย คนแบบ ตัวเท่ามดอะตื่นเต้นนะที่จะได้เจอเพื่อนเจอครอบครัวเจอแบบ ไวบ์เก่าๆอย่างนี้แค่นั้นนะจะไปแล้วนะ เพราะว่าจริงๆสายมากแล้ว เดี๋ยวเจอกัน คนเยอะมาก มาสายด้วย แต่เขาก็ยังไม่ถ่ายรูปกันนะ Hi สนใจกูก่อน เนาะ
มันจึ้งมากเลยนะ
สวยไหม
ที่สุด เฮ้ย มึงสวยมาก เลิศ
อีตูน
โกปงโกแป มันมีกล้องหน้าด้วยเหรอวะ มึงกดยัง
กดแล้ว
ไปถ่ายรูปกันค่ะ
มันได้ยินเสียงกูปะ
ได้ยิน
พูดไวค่ะ
อุ้ยกูอยู่ไหนอ่ะ
มึงโผล่มาเนี่ย
ที่แจ้งๆอ่ะไม่ใช่ที่สว่าง
ไปที่แจ้งๆไป
กูเหนื่อยมากเลย
แจ้งไหนมา อุ้ยกูสวยมากเลยมึง
นี่จะมีห้องดูก่อน
อุ้ยกูเด่นมากเลยนะ อ่ะแจ้งยัง
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะน่ะ
มานี่
มึงไว้กูยังไม่โดนแดดอ่ะ
มึง
ไม่โดนกูแล้วป่ะยังไม่โดนแดด
ได้ยัง
1 2 3
มันเป็นวิดีโอเพื่อน บายจบแล้วนะคะกระเทยจบกันหมดแล้วนะคะกระเทยจบกันหมดแล้วนะคะ Oh my god What ข้างหลังนี่คืออาจารย์นะคะเราอาจารย์ที่เราพวกเรา
อันนี้คือลง TikTok
ตอนนี้เรารออาจารย์ถ่ายรูปอยู่นะคะ
มึงอันนี้ลง TikTok
ไม่รู้กูยังไม่ได้ตัดเลย
อยากลงไหนก็ลงเลยตอนนี้
อาจารย์ชิลมากตอนนี้
เรากำลังรออาจารย์ ที่
ที่เขา
เคารพ
เคารพอยู่เคารพ
ตรงนี้ให้ได้เห็นอาจารย์เซลฟี่ตรงนี้
เซลฟี่ตรงนี้เพื่อให้เห็นอาจารย์เซลฟี่ตรงนู้น สภาพ เออได้ละ สภาพ
หน้าดำไหมวะ
มันอยู่ที่คน
เซลฟี่แล้วเซลฟี่กัน
ตอนนี้มา เอาจุดจองสำหรับถ่ายรูปนี่ อันเนี้ยสวยแต่แบบ ครอบครัวยังไม่มาเอาไว้ก่อน ใบจองก็เป็นสีชมพู
เดี๋ยว มันเป็น
มึงจะเอาอะไรบ้างอะ
ก็ชุด4มันเป็น3เซตคือมีรูปเดี่ยวตอนรับแล้วก็รูปหมู่แล้วก็ไฟล์ตอนรับอีก3
เราเอาแค่ไฟล์ได้ไหม
อันนี้เอาแค่ชุดแรก
น่าจะถูกกว่านะ
เฮ้ยแต่ว่ามันมีแค่แบบว่ารูปรวมอย่างเดียวนะ อยู่แต่เป็นแบบไม่มีกรอบก็มี
เออ get สวยมากเลยอ่ะ จริงแม่สวยอันนี้คือจ้างที่จ้าง เลิศ
เดี๋ยว อะไรนะ14 15ขยมเอง
ขย่มเองคือคนเยอะมาก เลย
คุยกับแม่ว่าเซ็ตเท่าไหร่มึงกูเสียตังค์อีกแล้วอ่ะ จริงกูก็เสียดาย
ลืมเอากระดุมมาโดนไล่ให้ไปซื้อกระดุม ปากบอกไม่แต่อยู่ตรงนี้แล้ว
อยู่ตรงนี้แล้วจริง
อยู่ตรงนี้แล้วจริงๆ ตอนนี้รอประมาณเขานัดกี่โมงนะ เออเขานัดตอน8:45ตอนนี้ 9:50เวลากระเทยอันนี้จ้างช่าง
จ้างนะของแม่1,500
แพงปะ
ของเจ๊อะของบอ1,800
1,800วันเดียว
แพงอ่ะ แต่คนตาสวยนะ
เออคนตาเลิศคนจริง
กว่ากูจะได้
สู้เพื่อนกูไม่ได้สักคนนะ
ต่อเผื่อทุกคนแล้วนะคะคนตา
มึงบอกว่ามึงเรียนถาปัตย์คนก็เชื่อ
ไม่อยู่ทำไมตรงนี้ มึงต้องถ่ายเสร็จแล้วนะเวลานี้
คนเยอะมาก กอดเสาเทียงเหรอคะ
ฮัลโหล มึงไปทำโวกเลยนะโวกยาแล้วหันหน้าไปดูมึง
กูเป็นระเบียบในโลก
วิชาวี
เขาบอกว่ากูเรียนถาปัตย์
มึงเรียนถาปัตย์
ใช่
แต่
สรุปมึงเอาเซตไหนเนี่ยภาพอะ
2,400อ่ะชุดสี่ไม่ตรงตามที่บอกเราอ่ะ
เขา
บอกไป2,150แล้วมันมีกรอบรูปให้ใช่ปะแล้วทีนี้ดูในใบจองอ่ะมันไม่มีกรอบรูปให้ไอ้ผ้าหมู่อ่ะกูเลยต้องเพิ่มอีก250เพื่อที่จะได้กรอบ
เหลี่ยมไง
ทั้งหมดไป2,400
เหลี่ยม
กูนี่นะคะไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะ no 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 อย่านะคะอย่านะคะ
กูว่ากูจะไม่เปลี่ยน
เมื่อกี้กูไปซื้อกระดุมใช่ปะ จริงๆอ่ะ30แต่เขาขีดค่าแล้วก็เขียนเป็น40เอ้ากูแบบโอเคก็ได้จ้า
วันจริงกูซื้อ30ที่ตรงนั้น
เจ็บอยู่นะตั้ง10 บาทไง
ทำไงอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อยากถ่ายตัวเองอยากเห็นตัวเองตรงเนี้ยมึงอยู่นิ่งๆดิ
เหลือแค่นี้เหรอวะใช่ข้างหน้าเขาไม่จอยกับกูเลยกูเลยมาข้างหลัง
เขามีกันแค่นั้นเหรอ
เหมือนลูกค้าตาเนี่ย
ทำไมลูกพี่คนน้อยจังวะ
มันน่าจะจบยาก
อย่างเงี้ย มึงเห็นคนนั้นปะ <laughs> คนบังแดดร่มอย่างใหญ่เลย
ว้าว ไม่สวยอ่ะทำไมกูสวยอย่างเงี้ย มึงว่าปะ
ไม่อ่ะ
ในขอหยิบดูหน่อยหนักปะ
หยิบเลย ปรับได้
เวลาที่แบบเขาไปเดินเที่ยวเขาก็หยิบอันนี้ใช่ปะ
ใช่
แล้วเวลาสลับกล้องลงไหน
มึงก็กลับดิ
แค่นี้เองเหรอ
ใช่
ไม่มีตัวหมุนที่อะไรแล้ว
มึงทำชีวิตให้ยากทำไมอ่ะ
แค่เนี้ยเออกูก็เห็นเนี่ยวะ
มันก็มีทั้งสองฝั่งนี่
อีมึงถ่ายไว้อยู่เหรอ
ใช่
สัตว์
ตอนนี้10:30กูยังไม่ได้เข้าเลยนัดกี่โมง
ตารางตั้งแถว
8:45
8:45นะคะ ตอนนี้ณเวลา
10 โมง
10:25 นาที
ไม่
มึงเขาดับไว้อะ
แอนแล้วนี่ชาวี ชาวีจะมาท่องเที่ยวที่ไหน
ลำคอเป็นไรอ่ะ
อักเสบ
อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะแจกบัตรชื่อว่าแบบ คนไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้เสร็จเราก็เขียนชื่อแล้วก็เอาวางใช่ปะแล้วเขาก็จะให้นี้มา มันคือเหรียญ something แล้วก็บัตร มึง สวย
นี่ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวนะ
สวย
ไอ้หันหลังมาหน่อย
สว
กับพัดลมของมัน
ย กูต้องไปไหนเหรอ ไหนอ่ะคือเราไปไหน เราไปไหนอ่ะ
ง่ายพี่จอมบอกอ่ะสูงขึ้นไปถอย
เดินมาครึ่งวันแล้วเนี่ยยังไม่ได้พิมพ์อีกเหรอ
ออกกำลังกายไง
คือชอบมากเลยนะ ถ้าเป็นจ้างบัณฑิตเนี่ยหมดเวลาเที่ยงกูกลับ
<laughs> ใช่
คือไปถ่ายรูปหมู่มาแล้ว 2 ชั่วโมง
อ๋อคือชิ ว
ไปไหนนี่
แล้วก็ ถ่ายรูป2 ชั่วโมงเดินวนรอบมออีกชั่วโมงหนึ่งจบแล้วจ้างมา4 ชั่วโมง
โคตรไม่คุ้มเลย อุ้ยทำไมมหาลัยเจริญขึ้นหลังจากเราจบ งง
อะไรอะไรก็ดี อะไรอะไรก็ดี
เศร้า อุ้ย
ที่ไม่มีเรา
ใช่ โอ้โหมึงอ้อมหืม โอเค
ทำไมไม่ใส่สกูตเตอร์ให้หนูมาใส่ละ
สกูตเตอร์เลยเหรอ
นะครับขอให้ทุกท่านหันหน้าเข้าไปทางตึกปท1นะครับ
แดด ไหนนู่น
ขอช่างภาพยกมือหน่อยครับ พี่เต๋าครับ
อ๋อ
ช่างภาพยกมือตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรูปแรกนะครับเราจะยิ้มสวยๆให้กล้องนะครับผมครับต่อไปรูปที่3นะครับขอให้ทุกคนชูมือขวาขึ้นมานะครับเฮ้นะครับเฮ้
เอ๊จบแล้วโว้ยไอ้สัส
เอ๊
โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
เป็นเทที่เหนื่อยมาก
เฮ้
ใครลืมกดไลค์
มึงกูลืมกดถ่าย
มันดู ขอบคุณค่ะ มันเรามีวันนี้จริงๆนะมึงเราจบแล้วนะ เราจบแล้วว่าเราจบได้ไง
เราจบได้ไงไม่รู้มึงถามอาจารย์ดิ
จานให้หนูจบได้ไง
นิชามีเหี้ยทุกคาบ
มึงหยุด กูต้องบูม บันเช่ ผมกู
ไหนวะข้างขวาใช่ไหม ไหนวะ
ข้างไหนอีก
ขวาก็ขวากูก็ไม่รู้
ทันเท บอมเอเซ่หนึ่งรอบค่ะ มือเซ ฮะ
อีพลอยมึงเหมือนดาราโอป้าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจริง
โอป้าแบบจริงเหรอ
โอป้า
อย่าลอยแล้วกันอย่าลอย อย่าลอย
ขอพึ่งด้วย มากมากขอสมบูรณ์มากเลย
ทุกคนร้อน
ของเกตนะเด็กๆ
ขอบคุณนะคะ
ได้ไหมได้ไหม
ขอถอยหน่อย
มันหอมด้วยนะเธอ ใส่น้ำหอมจนมันร้อนนะเธอ
หอมจัง เชเลย พี่ ชอบการแต่งตัวว่ะ โคเท โคเท อ้าวแล้วกูอยู่ไหนอะ อยู่นี่เหรอ
อีฮิวมึงนอนอยู่หน้านี้เลย
มึง
เอาชุด
อันนี้คือของขวัญบัณฑิตเหรอ
ใช่ของขวัญเอาเร็วเลือก คนละใบ
เราต้องถามแม่ว่า อันไหนรางวัลที่หนึ่ง
แม่เก็บไว้ในกระเป๋าแล้ว แม่มีความจำเป็นต้องใช้เอง
ไม่ใช่ชุดใช่ไหม
อันนี้ได้ไหมคะ 1 2 3 4 5 6
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
อ้าวจ้า
ขอบคุณค่ะ
6 7 1รวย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 
รวยรวยปังปัง
อ้าว แล้วเวลารองเท้ากัดไม่ได้ให้แฟนเปลี่ยนให้หรอ
อุ้ยแต่มีไหม ไม่มี เขาต้องเอารองเท้ามาเปลี่ยนเองค่ะสาวโสดนะ ไปไป ไปเลยค่ะ เต็มที่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แบบว่าเดินกลับเงาเงา <laughs> พ่อแม่ก็ไม่มาวันนี้ วันนี้มันเป็นแค่เป็นวันถ่ายรูปแบบถ่ายรูปรวมเฉยๆ นี่จะกลับไปล้างหน้าแล้ว เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอะไรนะ แบบบ่ายโมงเจอกันจะได้ถ่ายรูปด้วยกันนะมึง ดักเซฟ you know ดักเซฟ ดักแซบ <laughs> ดักแซบมันคือภาษาเหนือที่แบบว่าเงียบเงียบกริบอะไรอย่างงี้ เออ นั่นแหละเดี๋ยวไปคลีนหน้าแล้วก็ <laughs> ขอตัวนอนสักพัก แล้วตอนเย็นมีกินข้าวกับเพื่อน <laughs> เมื่อกี้เห็นว่า ไอเดียมันดีนะ คือแบบแจกหวยคนละใบใครฟลุกก็คือได้ไปอะไรอย่างงี้ เลิศเลิศ กลับมาแล้วนะคะทุกคน เพิ่งถอดชุดไปแล้วก็ <sighs> คนเยอะแล้วก็ร้อนมาก มันเป็นแบบแดดในหน้าหนาวที่ร้อนมาก อันนี้จะเตือนสำหรับคนที่เป็นบัณฑิตแล้วต้องไปแบบนู่นนี่นั่นไปถ่ายรูปไปอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่มีอย่างแรกคือกระเป๋ายาวๆสักใบหนึ่งแบบอาจจะยาวแบบนี้หรือว่าลึก เพราะว่าเวลาใส่ดอกไม้อะมันจะได้แบบปึ๊บ อย่างเงี้ย เราไม่ต้องแบบแบกไปทุกอัน เพราะว่ายอมรับว่ามันก็เหนื่อยอยู่ จริงๆอ่ะฉันอ่ะบอกทุกคนแล้วนะว่าแบบ no flower ไม่เอาดอกไม้อะไรทั้งนั้น เพราะว่าขี้เกียจถือ ขี้เกียจถือแบบขี้เกียจถือมาก พูดตรงๆมันคือ waste อะคือแบบเราเอามาแล้วเอาทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากแบบปักไว้เฉยๆ อันนั้นคือความคิดของเรานะ เราไม่ชอบ waste เราไม่ชอบแบบการจัดดอกไม้เท่าไหร่ แต่ว่าเข้าใจแหละมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความยินดี ความเบ่งบาน แบบให้ดอกไม้อะไรกันอะไรอย่างนี้ แต่เอาตรงๆนะ ขอเป็นของกินจะดีกว่า สองคือพัดลมค่ะ พัดลมแบบพัดปกติหรือว่าพัดลมแบบเขาเรียกอะไร ออโต้หรือว่าใดๆก็แล้วแต่ควรจะเอาไปมากๆ เพราะว่าบัณฑิตอะยิ่งคุยของเราอะยังเป็นคุยแก้วยังโอเค มันไม่ได้ร้อนมาก แต่ว่าการไปกลางแดดรอคนอื่นบูมรอต่อแถวอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะน็อกสูงมาก แล้วก็อันที่สามถัดมาเลยคือยาดม <laughs> ต้องพกยาดมไปนะคะสาว เพราะว่าอยู่ในคนผู้คนที่เยอะๆแบบรวมกัน แล้วต้องมีระเบียบ แล้วคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คนมันเยอะมาก ก็เลยใช้ว่าใช้ยาดมดีกว่า แล้วก็อีกอันนึงคือรองเท้าแบบใช้เปลี่ยนอะควรจะมีรองเท้าเปลี่ยนด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะเนาะ การเปลี่ยนรองเท้าอะส่วนใหญ่ที่บัณฑิตจะใช้ก็จะเป็นรองเท้าที่มีส้นรองเท้าคัชชูอะไรอย่างงี้ที่มันเรียบร้อยตามที่ระเบียบเขาบอก ซึ่งมันเจ็บมากใครเท้าไม่บานไม่เจ็บก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ใส่ต่อไป แต่ว่าคนที่เท้าบานอย่างดิฉันเนี่ยก็ควรจะมีรองเท้าเปลี่ยนนะคะ ส่วนเรื่องของก่อนหน้าที่จะไปแบบไปเข้าพิธีเนาะ แนะนำว่าใช้สเปรย์ล็อกเมคอัพให้มันอยู่ แล้วก็อันที่สองคือลิป อันที่สามนี่ก็คือพูดตรงๆนะแป้งเย็นนะควรมี คือเราอ่ะไม่ได้รับจริงแต่ว่าการมันต้องไปนู่นไปนี่ไปบูมไปถ่ายรูปกับอาจารย์ไปถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรเงี้ย โปะแป้งเย็นไปก่อนเลย มันจะได้เย็นหน่อยอะไรอย่างงี้ แค่นี้แหละไม่มีอะไรตอนนี้ก็ ลบเมคอัพ เหมือนเดิมนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวลบออกก่อน ปกติบัณฑิตให้ของขวัญอะไรเพื่อนๆนะ เพื่อนของเราที่จะให้ของขวัญก็จะมีพวกตุ๊กตา พวกขนม แล้วก็ <laughs> มีคนนึงให้เป็นหวยที่ถ่ายให้ดูอะอันนั้นเป็นให้หวยจริงๆนะมึงหมายถึงว่าแบบให้เราไปจิ้มเลือกแล้วเพื่อนจะจ่ายเงิน ตลกมากแต่ฉันว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ แต่ว่าถ้าโปขึ้นมาก็แบบอู้รางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ no โอ้แล้วก็เป็นจริง โอเคแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยว จะขอแบบแนบสักครู่แล้วก็ถ้าตื่นขึ้นมาแบบ บ่ายสามบ่ายสี่ ก็จะไปทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปดินเนอร์กับเพื่อน แค่นี้
เห็นแต่ยาย
แล้วก็ข้าวไปสองอย่าง
มึงจะไปตัดยังไงคลิปมันต้องยาวเป็น8 ชั่วโมงแน่เลย
นั่นน่ะดิ
8 ชั่วโมงนะ
กู
ไม่มึงก็ทำเหมือนคันเล่นเนี่ย
กูพร้อมดู
ปล่อยยาว
ช่างแม่งใครจะดูแล้วแต่มึงอะไร
กูไม่สนกูอยากลง
อันนั้นคันแลนอันนี้อะไร
คัลเลอร์ หยุดดิ